สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันสิ้นปีนะคะ 31 ธันวาคม 2567 นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหน่อยจะนะคะทำคลิปนะคะให้ 3 topic นะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะในปีหน้าปี 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกัน คลิปแรกนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำนะคะในเรื่องของ การงานก่อนเลยละกันนะคะ ให้ไพ่บอกกล่าวนะคะว่าปีหน้านะคะ ปี 2568 เนี่ย การงานของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ 4ถ้วยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกนะคะ พอปีใหม่มาแล้วเริ่มรู้สึก <laughs> energy ของการหยุดยาวนะคะ การหยุดยาวทำให้เรานะคะ มีความอาจจะขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจในการที่จะ <laughs> เนี่ยปิดยาวแล้วเป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันไหมทุกคน ปิดยาวแล้วพอเปิดมาแล้วแบบคล้ายๆกับประมาณว่าพรุ่งนี้วันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย เป็นคำที่แบบฟังแล้วก็เหนื่อยหน่ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะโอเค ใบที่2นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แต่ว่ามันต้องมีการปรับแล้วนะทุกคน มันต้องมีการปรับการเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรารู้แล้วล่ะนะคะ ว่าสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับการที่การงานของเรานะคะ พอเราได้แบบ 3ถ้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยเปิดไว้ 5 ใบนะคะก่อน แล้วหน่อยจะอธิบายให้ฟัง มันเหมือนกับพอเราผ่านวันหยุดนะคะ หยุดยาวมานะคะ พอถึงช่วงจังหวะที่เรานะคะ ต้องมีการ เปิดมาทำงานใหม่ พอเปิดมาทำงานใหม่ปุ๊บ มันก็ต้องมีการ refresh ตัวเองใหม่เนาะ พอ refresh ตัวเองใหม่ปุ๊บ มันก็ต้องมาดูนะคะ เหมือนกับพอการงานนะคะ ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยเปิดมา 5 ใบนะคะ ใบที่1นะคะ เป็น4ถ้วยนะคะ คนที่เคยทำงานในสายงานที่อาจจะไม่ค่อยตรงใจนะคะ หรือว่าสายงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความเบื่อหน่ายในการทำงานเก่าๆเดิมๆ รูทีนเดิมๆ เพราะฉะนั้นนะคะ มันถึงจังหวะเวลาแล้วที่คุณรู้สึกว่ามันต้องมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การงานที่คุณทำอยู่บางทีมันอาจจะอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าทางตันนะคะ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะอยู่ในถึง ถึงช่วงจังหวะเวลาที่รู้สึกว่าควรที่จะคิดหาปรับเปลี่ยนสายงาน หรือว่าการหาอะไรมาเพิ่มเติม หรือการลงทุนอะไรเพิ่มเติมเพื่ออนาคตนะคะ เพื่อเหมือนกับประมาณว่าปัจจุบันนี้มันมีการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นเนาะในเรื่องของการงานนะคะ มันเหมือนกับมันมีเส้นทางแตกแขนงออกไปใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ พอปิดปีใหม่มายาวๆนะคะ พอถึงจังหวะเวลาที่เปิดออกมาเนี่ย การที่เราได้ไปเติมพลังได้ไปชาร์จพลัง มันทำให้เราเหมือนกับได้มีความคิดใหม่ๆ ได้มี เขาเรียกว่าเห็นนะคะไอเดียใหม่ๆ เกิดไอเดียใหม่ๆ ปิ๊งแวบขึ้นมานะคะทำให้คุณรู้สึกว่าหลังจากนี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณหลังจะทำหลังจากนี้ก็คือ ถ้าคนที่ทำงานอยู่ที่ทำงานเดิมนะคะ อาจจะต้องได้มีการปรับเปลี่ยน อาจจะปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงาน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนพลังงานรอบข้าง energy หรือว่าปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากเรายังอยู่ทำงานอยู่ที่เดิม คุณอาจจะอยากปรับเปลี่ยนในการที่จะหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เติมพลังได้เหมือนกับได้ทำให้มีความสุขในระหว่างเส้นทาง บางคนอาจจะลงเรียนคอร์สเพิ่มเติม บางคนอาจจะหาข้อมูลในการที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองชอบนะคะ The High Priestess มันเป็นในเรื่องการเก็บข้อมูล การหาข้อมูลเพิ่มเติม ในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาสภาพจิตใจภายใน พัฒนาสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ หากใครที่มีเขาเรียกว่ามีพันธสัญญาในที่ทำงานเดิม ยังไม่สามารถที่จะออกไปในที่ใหม่ๆได้ คุณก็เพียงแค่นะคะ ปรับนะคะ mindset ปรับพลังงาน ปรับ energy นะคะ ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ การงานของคุณนะคะ ก็ยังอยู่ในจุดที่อาจจะหาเส้นทางที่ทำให้ตัวเอง มีความสุขในระหว่างทางได้นะคะ บางคนก็อาจจะหากิจกรรมอื่นๆนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะตัดนะคะ ตัดคนที่ toxic หรือว่ามันเหมือนกับทุกคน คือการปีใหม่เนี่ยจริงๆมันก็เป็นปีเหมือนกับเป็นวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอถึงช่วงจังหวะเวลาที่เราได้หยุดยาวๆช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าปีใหม่ไทยช่วงเมษาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเราได้มีการมาพักฟื้น เราเหมือนกับได้มีการมาทบทวน เราเหมือนกับได้มีการได้ชาร์จพลัง ได้มามองดูว่าโอเคที่ผ่านมาทั้งปีนะคะ ที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง แล้วผลประกอบการเป็นยังไง มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเท่าเดิมหรือว่าตกต่ำลง มันเหมือนกับมันเป็นเวลาที่เราได้มาทบทวนสิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่ามันมี The Wheel of Fortune ขึ้นมา แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ The High Priestess เนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เรากลับมาทบทวนเพื่อที่อยากที่จะปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงสิ่งที่เคยทำ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เป็นรูทีนเดิมๆเนี่ย ให้มันดียิ่งขึ้น เพราะมันมี5เหรียญโผล่ออกมา มันหน่อยรู้สึกว่าคุณมาทบทวนดูว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ณเวลาเนี้ย หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันเพียงพอกับความต้องการของคุณแล้วหรือยัง มันครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง หรือมันสามารถทำให้คุณแตกแขนง มีเงินเก็บ หรือว่านำเงินไปใช้ในเส้นทางอื่นๆ เพราะว่าบางคนเนี่ย พอค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น หรือคนบางคนค่าใช้จ่ายเท่าเดิม รายได้เท่าเดิม แต่มันรู้สึกว่าทำไมเงินมันไม่สามารถที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมี คนในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น มีภาระอยู่ดีๆ มีภาระเพิ่มมากขึ้น ลูกโตขึ้น บุตรหลานโตขึ้น ต้องมีการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นสูงขึ้น แต่คุณยังอยู่ทำอยู่ในรูทีนเดิมๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณคิดนะคะ กลับมาคิดมาทบทวนว่าถ้า อนาคตคุณยังทำเส้นทางแบบนี้ต่อไปนะคะ มันก็ยังอยู่ที่เดิมรูทีนเดิมๆแบบเดิมๆนะคะ ค่าเงินมีแต่ลดต่ำลง 1 บาทในตอนนี้นะคะ อนาคตข้างหน้ามันอาจจะเหลือแค่ไม่กี่สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ เงิน 20 บาทที่ผ่านมาสามารถที่จะซื้ออะไรได้มากมาย แต่ว่าปัจจุบัน 20 บาท ซื้อขนมได้แค่ถุงเดียวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันหลังจากนี้นะคะ ปีนี้นะคะ ปี 2567 ที่หน่อยดูวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ เป็นวันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนของรักษามาบอกคนที่พบเห็นคลิปนี้ว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณได้รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ คุณรู้สึกว่าเส้นทางของคุณสามารถที่จะขยับขยายนะคะ ได้มากกว่านี้ บางคนทำงานอิสระ บางคนทำงาน เป็นเจ้าขององค์กร บางคนก็เป็น ลูกน้องในองค์กร บางคนก็มีพันธสัญญาการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลากหลายเส้นทางหลากหลายแบบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์อยากจะบอกคนที่มาพบเห็นคลิปนี้เลยก็คือ หลังจากนี้นะคะ คุณจะตื่นรู้ในเรื่องของการที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น อยากที่จะทำอะไรที่มันนอกเหนือจากรูทีนเดิมๆมากยิ่งขึ้น อยากที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ อยากจะหาเส้นทางใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้ สามารถเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้ สามารถรองรับแล้วก็สามารถที่จะเกื้อหนุนคนรอบข้างที่คุณรักที่คุณเหมือนกับเมตตาเขามาเนี่ยได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำเงินไปใช้ต่อยอดอะไรหลายๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หากคุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ จงเก็บข้อมูลอดีตที่ผ่านมา และจงเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่คุณสามารถที่จะต่อยอดนะคะ ต่อยอดเส้นทางการงานนะคะ นำไปสู่การเงินที่ดียิ่งยิ่งขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะมาขอดูว่าหากหลังจากนี้นะคะ คุณคิดหา อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เส้นทางใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น หรือ เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น หาองค์ความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ทั้งมาช่วยในเรื่องของงานประจำพัฒนางานประจำที่ทำ หรือบางคนก็อาจจะแตกลายออกไปนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณการเงินการงานของคุณหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร สองถ้วย นะคะ การติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จ การได้พบเจอคู่ค้าที่ดี การได้เจอสังคมใหม่ๆที่ดี การได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตรนะคะ การที่จะได้พบเจอคนที่ทำให้คุณหรืองานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่คุณค้นหามานานนะคะ ใต้สำรับเป็น The Hierophant The Magician นะคะ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะความสามารถของคุณ จงเชื่อในความสามารถ เชื่อในศักยภาพ แล้วก็เชื่อในองค์ความรู้ เชื่อในของรักษาครูบาอาจารย์ภายในของตัวเองทุกคน เห็นอันนี้ไหม ใต้สำรับนะคะ มันคือ The Magician The Magician หน่อยบอกแล้วว่ามันคือคนที่มีความสามารถทำอะไรได้หลากหลาย ในหัวสมองเนี่ยนะคะ เห็นไหมเป็นเลข Infinity นะคะ แล้วก็มีครบทั้ง 4 ธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ มีทั้งไม้เท้า มีทั้งถ้วย มีทั้งเหรียญ มีทั้งคทานะคะ มีทั้งดาบ นั่นหมายความว่าการตัดสินใจ การ passion ในการทำงาน การมุ่งมั่น ความรู้สึกนะคะ การ บริหารจัดการความรู้สึกความคิด หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องการเงินของคุณหลังจากนี้นะคะ มันอยู่ในหัวสมองของคุณหมดแล้วค่ะ หัวสมองมี infinity ทุกอย่างอยู่ที่มือสองมือของคุณ อยู่ที่ความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็อยู่ใน sixth sense อยู่ใน sense ในสัญชาตญาณของคุณภายใน แล้วก็อยู่ที่ เบื้องบนของรักษาครูบาอาจารย์จังหวะเวลานะคะที่เหมาะสม การที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เบื้องบนอยากจะบอกคุณว่าจงเริ่มต้นได้แล้วนะคะ จงเริ่มต้นอยากที่จะทำอะไร ลุกขึ้นมาจากที่เดิมๆ ลุกขึ้นมาจากออกมาเปิดประตูออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยออกมาจาก safe zone ของคุณ แล้วออกไปหานะคะ แรงบันดาลใจใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ เพราะเขาบอกเสมอว่าการที่เราอยากจะได้อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้น เราก็ต้องทำสิ่งใหม่เส้นทางใหม่นะคะ แล้วก็พัฒนาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เส้นทางของคุณหลังจากนี้นะคะ หน่อยก็ขอให้ปี 2568 เป็นปีแห่งการเริ่มต้นพัฒนา เป็นปีแห่งการต่อยอดเพิ่มพูน เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ ได้เติมเต็มนะคะ ทั้งหยินทั้งหยาง ได้เติมเต็มทั้งในเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง ทั้งเติมเต็มทั้งในเรื่องของคนรอบข้างนะคะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ ยังไงปิดปีใหม่นี้นะคะ ใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ใครที่จะสวดมนต์ข้ามปีเหมือนหน่อยวันนี้นะคะ มีแพลนที่จะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ยังไงก็ขอให้บุญกุศลที่สั่งสมมาจงเป็น พลังเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดอยากที่จะทำสิ่งใดก็ขอให้พบเจอหนทางที่ดีได้ต่อยอดไปในเส้นทางที่ทำให้คุณนะคะมีอนาคตที่สดใสแล้วก็มั่งคั่งมั่งมีอุดมสมบูรณ์พูนสุขยิ่งๆขึ้นไปโอเคค่ะเรื่องการงานก็อันนี้เป็นเรื่องการงานนะคะอาจจะรวมเรื่องการเงินไปด้วยแต่ว่าการเงินหน่อยจะทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็รอชมนะคะโอเคค่ะหน่อยไปแล้วอย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะหน่อยไปละค่ะบ๊ายบาย